สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามเคยนะคะ เรายังอยู่ในหัวข้ออาหารเสริมภูมิต้านทานฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งเป็นการศึกษาพระธรรมยากอบด้วยกัน ก็ ปีนี้ก็คงจะจบแล้วนะคะอีกสองตอนก็จะจบพระธรรมยากอบ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรหากท่านสนใจที่อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็เสนอมาได้คอมเมนต์มาได้นะคะ ก่อนจริงใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์ใจของเราทั้งหลายจะเปิดออก ที่จะรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ขอทรงนำเราในเวลานี้ที่จะเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ทั้งผู้พูดและผู้ที่รับชมรับฟังที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์กราบมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็ยังอยู่ในหัวข้อชีวิตที่ดำรงอยู่ในธรรม วันนี้ก็คือเขาจะอธิษฐานอยู่เสมอ การอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียน บางคนได้เปรียบเทียบการอธิษฐานเป็นเหมือนลมหายใจเลยนะคะ ถ้าไม่อธิษฐานก็เท่ากับว่าชีวิตคริสเตียนของคุณเริ่มจะตายลง การอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากคราวที่แล้วดิฉันได้พูดถึง ความอดทนจะไม่บ่น เช่นเดียวกันคนที่อธิษฐานมากเขาก็จะบ่นน้อยแต่คนที่อธิษฐานน้อยก็จะบ่นมาก และคนที่อธิษฐานตลอดเวลาก็แทบจะไม่บ่นเลย การอธิษฐานไม่ใช่การสวดมนต์นะคะและการอธิษฐานก็ไม่ใช่เป็นการทูลขอไม่มีอะไรจะขอก็ไม่ต้องอธิษฐาน การอธิษฐานไม่ใช่เป็นการท่องจำ เพราะพระเจ้าที่เราอธิษฐานถึงนั้นยังทรงพระชนอยู่ และการอธิษฐานที่แท้จริงคือเป็นการพูดคุยกับพระเจ้าในชีวิตประจำวันทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา คุยกับพระเจ้า การอธิษฐานมีสองแบบคือการออกเสียงและการอธิษฐานในใจ บางทีเราคิดว่าการอธิษฐานในใจพระเจ้าอาจจะไม่ได้ยินไม่จริงนะคะเพราะพระเจ้าทรงทราบภายในความคิดของเรา และการอธิษฐานในใจเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าใจไม่สงบนี่อธิษฐานไม่ได้นะคะบางคนอธิษฐานด้วยเสียงด้วยคำพูดที่ปากก็คือเป็นไปได้บางครั้งเนี่ยปากเราอธิษฐานแต่ใจเราไม่อธิษฐานก็มี แต่การอธิษฐานในใจเนี่ยใจต้องสงบจริงๆและมีสมาธิมากเลย และก็คุยกับพระเจ้าภายในจิตใจของเรา ลึกๆนะคะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ขึ้นอยู่กับสถานที่นะที่ไหนก็ได้ที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าได้ในใจแต่การอธิษฐานออกเสียงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราอธิษฐานร่วมกับคนอื่นเราควรจะออกเสียงดังๆเพื่อคนอื่นจะได้ยินและจะเป็นที่หนุนจิตชูใจเขา บางครั้งการอธิษฐานส่วนตัวเราที่เราออกเสียงก็คือบางครั้งเป็นการอธิษฐานขับไล่หรือสั่งหรือประกาศชัยชนะ หรือพูดพระวจนะของพระเจ้าบางครั้งเราก็ต้องเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำนะคะเอาละวันนี้เรามาดูด้วยกันว่าท่านยากอบได้บอกแนวทางอธิษฐานอีกแบบหนึ่งให้กับเรามีอะไรบ้างเราจะดูด้วยกันในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อสิบสามไปจนถึงข้อที่สิบแปดนะคะ มีผู้ใดในพวกท่านทนทุกข์หรือจงให้ผู้นั้นอธิษฐานมีผู้ใดร่าเริงยินดีหรือจงให้ผู้นั้นร้องเพลงสรรเสริญมีผู้ใดในพวกท่านเจ็บป่วยหรือจงให้ผู้นั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาและให้ท่านเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขาและเจิมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าและการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิตและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรคและถ้าเขาได้กระทำบาปพระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยให้เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลท่านเอลียาเป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนกับเราทั้งหลายและท่านได้อธิษฐานด้วยความเชื่ออันแรงกล้าขอไม่ให้ฝนตกและฝนก็ไม่ตกต้องแผ่นดินถึงสามปีกับหกเดือนและท่านได้อธิษฐานขออีกครั้งและฟ้าสวรรค์ได้ประทานฝนให้ และแผ่นดินจึงได้ผลิตพืชผลต่างๆจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ท่านยากอบได้สอนเราถึงการอธิษฐานว่า เราควรอธิษฐานในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าในสถานการณ์นั้นที่เราจะทนทุกข์ ความทุกข์นี้มีหลายสาเหตุด้วยกัน ทุกข์ไม่มีทานทุกข์ไม่มีใช้ ทุกข์ในสภาพ การเงินไม่คล่องตัวทุกข์อาจจะเกิดมาจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในหรือปัญหาสังคมบ้านเมืองและโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันหลายคนถ้าไม่ระมัดระวังแม้แต่คริสเตียนเองเราก็จะทุกข์ได้นะคะเนื่องจาก เกี่ยวกับ โรคติดต่อที่เกิดขึ้นเรื้อรังมานานหลายปีแล้วนะคะ จะทำให้เราเกิดทุกข์ได้ พระเจ้าของพระเจ้าได้หนุนใจเราให้เราเรียนรู้ที่จะอธิษฐานในความทุกข์ในปัญหานั้น ดิฉันเองยอมรับว่าช่วงแรกๆนะคะ ปีแรกนี่ก็รู้สึกเริ่มจะเครียดเหมือนกันกับปัญหาเกี่ยวกับโควิด แต่ขอบพระคุณพระเจ้า ดิฉันตัดสินใจเลือกที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าและอธิษฐานกับพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าในสถานการณ์เช่นนี้ พระองค์ควรจะให้ลูกทำประการใด ลูกพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์และทำตามคำสั่งของพระองค์ ในทุกๆสถานการณ์ไม่มีอะไรที่จะมาจำกัดเสรีภาพที่พระเจ้าให้ได้นะคะ ที่สุด ถึงแม้ว่าคริสตจักรจะปิดลงแต่พระเจ้าก็ยังให้เรามีโอกาสที่จะรับใช้ พระเจ้าได้หนุนใจให้ดิฉัน ที่จะทำคลิปคำสอนขึ้นมาดิฉันพูดได้เต็มปากว่าไม่ใช่เป็นเป้าหมายหรือความปรารถนาความต้องการที่ดิฉันจะทำคลิปคำสอนออกมาทาง YouTube นะคะ แต่เป็นพระเจ้าล้วนๆที่มากระตุ้นมาเร้าในหัวใจที่ให้ทำ ดิฉันทำเพราะเชื่อฟังพระเจ้า แม้จะไม่มีใคร เข้ามา ฟังเลย แม้จะไม่มี คนติดตามเลย ดิฉันก็จะยังทำต่อไป ถ้าพระเจ้าไม่ได้สั่งให้หยุดก็จะไม่หยุด นี่คือการอธิษฐานในทุกๆสถานการณ์ พระเจ้ามีทางออกให้เราอยู่เสมอ พอในปีที่สองดิฉันก็เริ่มรู้สึกว่าข้างในใจมันกลัวพอเดลต้าเข้ามาแล้วก็เริ่มหวั่นไหวเริ่มกลัว เริ่มหวาดระแวงอยู่แบบไม่ค่อยจะมีเสรีภาพนะคะก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ลูกไม่อยากอยู่ในสภาพเช่นนี้ พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ที่ไหนเสรีภาพอยู่ที่นั่น ขอเสรีภาพที่มาจากพระองค์มาปลดปล่อยลูก ดิฉันขอบพระคุณพระเจ้าที่ภายในจิตใจในความคิดในภาวะอารมณ์ได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง ทุกวันนี้ดิฉันใช้ชีวิตเหมือนไม่มีโควิดนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันมีโควิด แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันไม่ระมัดระวังนะคะ ดิฉันก็ยังระมัดระวังดูแลตัวเองอย่างดี แต่ความรู้สึกภายในจิตใจรู้สึกไม่มีโควิดขอบพระคุณพระเจ้า จึงทำให้ภายในจิตใจมีเสรีภาพ มีความสงบ มีสันติสุขในพระองค์ ไม่ว่าจะออกไปที่ไหนก็ไม่กลัว เพราะเราไม่เพียงแต่เราป้องกันตัวเอง แต่ภายในจิตใจเราไว้วางใจในพระเจ้า ทุกๆสถานการณ์ที่ทำให้เกิดทุกข์ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะเข้ามาเคลียร์ในปัญหาไม่ว่าจะอยู่ภายในหรือภายนอก อธิษฐานนะคะ ไม่ต้องไประบายกับคนอื่นมากมาย เพราะบางครั้งการระบายก็ไม่ได้ช่วยให้เราคลายทุกข์ แต่การระบายกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน ทำให้เราผ่อนคลายและได้รับการปลดปล่อยที่สำคัญที่สุดพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานนะคะ ต่อมาถ้าผู้ใดร่าเริงยินดีหรือ จงให้ผู้นั้นร้องเพลงสรรเสริญนะ คริสเตียนไม่ใช่อธิษฐานเฉพาะมีความทุกข์มีปัญหาเท่านั้น นะ เหมือนบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่เขาร้องยามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้านะ นะ เวลามีสุขสบายนะ มีเงินใช้สะพัดคล่อง ไม่ได้อธิษฐาน ไม่ได้สนใจพระเจ้าห่างจากพระเจ้า อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยสำหรับชีวิตของเรา ทุกสถานการณ์เราควรอธิษฐาน เมื่อเรามีความชื่นชมยินดีมีความสุขก็ให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า จะผิดคีย์หรือร้องไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไร พระเจ้าฟังเสียงเพลงที่ออกจากหัวใจของเรา ร้องอยู่คนเดียวใครไม่ฟังก็ช่าง พระเจ้าฟัง ร้องสรรเสริญพระเจ้า ในยามเจ็บป่วยหรือก็ให้เราอธิษฐาน พระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไม่ใช่เพื่อรับบาปรับกรรมรับเวรและไถ่เราให้หลุดพ้นจากนรกบึงไฟเท่านั้น แต่พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ด้วยบาดแผลของพระองค์ ทำให้เราได้รับการรักษาให้หาย อาเมน ฮาเลลูยา ทุกโรค ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ไม่ต้องกลัว ชีวิตเราเป็นของพระเจ้า ถ้าไม่ถึงเวลา อะไรก็มาฆ่าชีวิตเราไม่ได้ และพระเยซูทรงรับความเจ็บปวดเพื่อเราแล้ว ให้เราอธิษฐานเมื่อเราเจ็บป่วยนะคะ นั้นชีวิตส่วนตัวของเราเราควรอธิษฐานทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเรา ทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญ ทุกทุกที่ที่เราอยู่และเราไป เราอธิษฐานได้เสมอกับพระองค์ ทุกเวลา เพราะพระเจ้าไม่เคยหลับสนิทหรือนิทรา พระองค์ทรงฟังเสียงของเรา กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวไว้ว่าคนจนคนนี้ร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าทรงฟัง พระเจ้าทรงฟังเสียงร้องของคนที่สิ้นเนื้อประดาตัว พระเจ้าฟังเสียงของคนจากผู้เล็กน้อยที่สุดไปจนถึงผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจมหันต์ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้เราจะพึ่งพาพระองค์ทุกเรื่องราวในชีวิตของเราและเราจะอธิษฐาน ดิฉันเชื่อเรื่องการอธิษฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มี บางคนนะคะ คุยกันนะคะบอกว่า มีอะไรอย่าไปปรึกษาอาจารย์จำปาเลยเพราะ แกบอกอย่างเดียวว่าให้อธิษฐาน แน่นอนนะคะการอธิษฐานเป็นการพึ่งพาในพระเจ้า ถ้าหลายคนมาหาดิฉันในปัญหาของเขาและคิดว่าดิฉันจะช่วยได้นั้นไม่มีทางเลยค่ะดิฉันช่วยอะไรไม่ได้หรือจะช่วยได้ก็ช่วยนิดๆหน่อยๆไม่สามารถช่วยได้ตลอดไปแต่พระเจ้าทรงสามารถช่วยได้ทุกเรื่องราวทุกปัญหาในชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อในพระองค์ เราก็ควรพึ่งพาในพระองค์และการพึ่งพาในพระองค์คือการอธิษฐานกับพระองค์อาเมน นี่คือเราควรอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าของพระเจ้าจึงสั่งว่าจงอธิษฐานทุกเวลาจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงอธิษฐานอยู่เสมออย่าเว้น ฉะนั้นสรุปได้ก็คือการอธิษฐานเป็นลมหายใจของเราอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เราอธิษฐานส่วนตัวเท่านั้นพระวจนะของพระเจ้าก็ยังกล่าวต่อไปว่า มีผู้ใดในพวกท่านเจ็บป่วยหรือจงให้ผู้นั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาและให้ท่านเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขาและเจิมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าการอธิษฐานส่วนตัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่การอธิษฐานเป็นส่วนรวมก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะบางครั้งบางเวลาบางเรื่องเราก็ให้ผู้รับใช้พระเจ้าผู้ปกครองในที่นี้ก็หมายถึงผู้นำในคริสตจักรศิษยาภิบาลนั่นเองผู้ที่ดูแลคริสตจักรอยู่ ให้เขาอธิษฐานเพื่อนั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ศิษยาภิบาลศักดิ์สิทธิ์กว่าเราไม่ใช่ เป็นการที่เราจะยอมอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจ และ คำอธิษฐานของเราพระเจ้าจะทรงฟังผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณเราอยู่ เป็นการที่ยอมอยู่ภายใต้การปกคุมของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์และบางครั้งพระเจ้าก็อยากจะให้คนของพระเจ้ามารวมกันเป็นพลังในการอธิษฐาน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และห่วงหาอาทรกันและกัน รักกันสนใจกันและกันนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและหากเรามาอธิษฐานด้วยกันด้วยหัวใจที่มีความปรารถนาเดียวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในเรื่องเดียวกันพระเจ้าทรงฟังจากสวรรค์อย่างแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การเจิมด้วยน้ำมันนั้นก็ ในพระวจนะของพระเจ้า ส่วนมากก็จะเป็นน้ำมัน ที่เขาทำจากมะกอกนะคะแต่ของเราน้ำมัน ไม่ต้องไปซื้อที่เยรูซาเล็มไม่ต้องไปซื้อที่อิสราเอลก็ได้ใช้น้ำมันมะกอกของไทยเราก็ได้นะคะความสำคัญอยู่ที่ฤทธานุภาพและฤทธิเดชของพระองค์ในการทรงรักษานะน้ำมันเป็นสัญลักษณ์การทรงรักษาเฉยๆ นี่คือการอธิษฐานที่พระเจ้าทรงประสงค์ในชีวิตส่วนตัวของเราและพระเจ้ายังทรงประสงค์ที่จะให้เราทั้งหลายอธิษฐานร่วมกันอธิษฐานรวมกันอธิษฐานเป็นหมู่เป็นคณะอธิษฐานสองสามคนขึ้นไปพระเจ้าทรงฟัง นั้นให้เราที่จะใช้ชีวิตของเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าโดยมีหัวใจการอธิษฐานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเราเผชิญหน้ากับสถานการณ์อย่างไร ขอให้เราพูดเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดว่า ให้เราเงยหน้าดูภูเขาให้เราเงยหน้าที่พระเจ้ามองไปที่พระเจ้า ภูเขาที่กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงคือเยรูซาเล็มที่ประทับของพระเจ้าในอดีตนะคะปัจจุบันพระเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในสิ่งที่มนุษย์สร้างแล้วแต่พระเจ้าทรงเปิดประทับอยู่ภายในชีวิตของผู้เชื่อให้เราเงยหน้าขึ้นฟ้าสวรรค์ และอธิษฐานกับพระองค์ และเราจะไม่ผิดหวังและเราจะได้รับคำตอบ ทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ